เช้านี้เข้าสวนมะม่วงอีกแล้วอ้าต้นเพกา เพกาออกดอกแล้ว ฝนตกชุ่มฉ่ำอ้ามาดูกล้วยต้นนี้ หากสละงอสละแงงเราจะได้กินไหมเนาะ ปลูกกล้วยไม่ค่อยได้กินเลยค่ะ ดูหักละ หักหักแล้ว มีแต่มดโอ้มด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  โอ้มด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  มดเยอะแล้วมดกัด เออมดเยอะจริงๆ ไม่ มันงอมันหักมดเยอะมากเลย ไม่มันยังไม่ได้สุกเลย อ้าหมักซิดาต้นนี้ก็เป็นแล้วก็นอนเจ๊หมดเลยพ่อ เน่าหมดเลยหมักซิดา มันมีแต่เป็นหนอน ต้นเพกาออกดอกหมดแล้วนะ อ้ามะม่วงลูกใหญ่ๆพ่อไปใบโบมเลยมันสุกเลยพ่อ เออเอาเลย เนี่ยนะไม่แต่วางมดกัด ใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย โอ้ใหญ่มากๆเลย
บีบบีบนิ่มเลย
นิ่มนิ่มหรอปะเนี่ยมันมันซ้อนก้นล่ะ โอ้ยมีแต่มด เอาวางไว้ก่อน เอาวางไว้ค่อยเก็บใส่ พูดน่ะ เอาเลยเอาไปเอาไว้ให้มันสุก อ่าเยอะเยอะพอข้างบน พวกมันเหลืองแล้วหนึ่งข้างในน่ะเอาจะถือไว้ก็จะปีนขึ้นไปจะถือกล้องเนี่ย ก็จะปีนขึ้นไป
เออ
เอากลับหน้าก็ได้ ก็จะปีนต้นมะม่วง
เดี๋ยวสต็อปก่อนละครับ อึ๊บอ้าว
อึ๊บ
<laughs> คุณแม่กำลังปีน
ต้นมะม่วงใหญ่
ขึ้นไปเอามะม่วงยักษ์นะ มะม่วงยักษ์เนาะใหญ่กว่าหน้าอีก
ใหญ่กว่าหน้าไม่สวยอีก
เออ ใหญ่จริงๆ
ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก เอาลูกนี้เลยนะใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ แต่โอ้ลูกนี้ดู
นี่
ใหญ่กว่าหน้าจริงๆนะครับเห็นไหมครับ <laughs> ประมาณสิบ ประมาณยี่สิบเซนได้เนาะโป๊
ใหญ่มากเลย
ยี่สิบใหญ่มากเดี๋ยวเอาจะถ่ายเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายชัดๆให้มาเดี๋ยวจะได้
ใหญ่มากเลยค่ะเอฟ ซีค่ะ อันนี้น่าจะหักออกมันเดี๋ยวนะ เอางานนี้หักออกก่อน
เออมันก็ยังมันเหนียวยามัน
เหนียวนะเนี่ยต้นมะม่วงเนี่ย
เออเอายามันหน่อย
ก็ต้องมีดมาฟันมันออกจากหน่อย หนึ่งสองสาม เออเอาออกก็พอเออ
อุ้ยตายฮะ
หักมันออกเลยเพราะว่ามัน มันกิ่งน้อย
มันขูดหน้าวะ
กิ่งน้อย
อุ้ยตายขูดหน้า
อืม
เอาไม่เอาโผล่มาเดี๋ยวถ่ายติ๊บแซ่บไป
เอานี่ออกน้ำ เออ
อุ้ยเอาคือเปลี่ยนสั้น
บอมันเอามันออกมันนั่น มันเป็นก้าน้อย
มันจะที่ออกลูกเลย จบครับ
เออโอเค
วาย หนึ่งสองสาม
ใหญ่มากเลยนะคะมะม่วง ร้านคุณแม่บ้านคุณแม่ ดกดก อ่ะใหญ่มากๆเลยถ่ายรูปด้วย
โอเค โอ้คุณแม่ปีน
สาวซานซิสเตอร์
<laughs> เออสุดยอด ได้ลงมาอีกลูกแล้วครับ อันนี้ลองยักษ์
อ๋อ
โอ้ อ้ายคักคัก โอ้
สาวบ้านนาได้เนี่ย
อ้าฮึโอ้คือแดงเลยเนาะก้นแดงสวย
สาวบ้านนา
ข้างบนดิได้ไหม
ไหน สาวบ้านนา
คน
ใช่ล่ะใหญ่ๆเอาไหมนี่ลูกนี่เอาไหม ใหญ่ๆเอาไหม
อ๋อใส่รูปคู่เอารูป มะม่วงคู่ ผลผลิตเนาะ
แต่วิดีโอนะ
เออ <laughs> ใหญ่มาก ใหญ่
สาวบ้านนานะคะ สาวบ้านนาชอบปีนชอบป่าย ตรงไหนอีกใหญ่ๆตรงไหนอีก ใหญ่ๆตรงไหนอีก
โอ้มันเยอะ มันเต็มคู่เลย
เต็มคู่แล้ว ตรงไหนอีกพ่อ
โอ้โห ไม่
โอ้มันเข้านี่ไม่หลงเลยมันใหญ่มาก
ได้อยู่ได้ซึ่งนานสุดยอด ใหญ่มาก
เอาไปกิน
ระวังจะบาดมือไม่มีด
เออ กินมัน
อ้าวแมงโอ้ตายห่าเสียดายเลย ถ้าถ้าบอก ถ้าบอกเอาลงก็สิกินให้เก่าเลยเนาะ
โอ้นี่ใหญ่ขนาดเลยพ่อ
โคตรเลยตัวนี้
โอ้ใหญ่ขนาดเลย
นี่โคตรใหญ่เลย ยักษ์อีกแล้ว เจอยักษ์
ใหญ่มากแต่มันยังไม่สุกเลย
เจอดูยักษ์แต่ว่าต้อง
เอาเอาลงเลยเหรอ
สองเออ ให้เพื่อให้เพื่อนให้ผู้นี้ไปมันแล้ว
เอาไปยายน้ำ
ให้เพื่อนให้ผู้นี้
อันใหญ่ๆมันยังไม่สุกไปกินมันหลังนะ
เออ
นี่
แต่ว่าเสียดายมันเยอะ
แล้วแล้ว
บอบอถ้ามันกลัวอ้ามันมันมันมีแล้วเจาะนั่นน่ะไม่เอาเลยมันมีมันมี มันมีมันมีมันมี
ใหญ่มากนะคะลูกนี้
มันมีบั๊กอยู่มันคล้ายๆมันสิเจาะได้นะ บั๊กเจาะ
พ่อใหญ่มากเลยอ้าจนขาดแล้วผมม่วง มันเข้า
<laughs>
มันเข้ารูนี้ไม่ลงมันใหญ่มาก
โอ้โอ้โหสุดยอด
โอ้ ใหญ่มากเลยใหญ่มากเลย
สุดยอด ใหญ่ปูหนึ่งสองสาม <laughs> ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าคนอ่ะ ในพื้นมันมียังไง
โอ้ยมดกัดต้องไปอาบน้ำขึ้นไปอาบน้ำตั้งเงี้ยไปมันพุ่นมาไหวแล้ว มันคันคาย นี่เราไม่อยากเป็นชาวสวนนะคันคาย พอสองโอ้ยนกได้เหลืองอุ้ยเลย พ่อเอามาต่อยเอาเหลืองหมดแล้วเนี่ยต่อยลง
ครับ
ไม่บ่มหู
ข้างในเนี่ย
อันนี้กาฝากขึ้นมาได้ดึงออกหน่อย กาฝากเครือหมักตำลึงขึ้น
ใส่ลูกในเดือนแม่เนี่ย
เออ
เอาลูกเดียวบอกแม่เอาลูกนี้ก่อนบอก
เอาเนี่ยเหลืองเหลืองเอาเลย
ลูกนี้ลูกนี้นี่ก็เอาเนาะ
เออ
โอ้โหสุกแล้ว
ดึง
ปุ๊บแล้ว
ข้างบนอีก
ที่มัน
เออ
ป้า เตาะที่มันกระลุด
โอ้ย
ได้อีกไหม
นี่ไงเหลืองเหลืองเนี่ย
สองลูก
สองลูกก็เหลืองนั่นเนี่ย
นี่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  โอ้ตาย
เหลืองอ่ะมาสอน อันนี้เด็ดเอาก็ได้แล้วมือปัดปิดเอา
ได้
มือปิดเอาเห็นไหมเนี่ย เหลืองเออเลย เออเห็นไหมเหลืองเออเลย เหลืองเออเลย เออสองหน่วย พ่อพ่อเหลืองเหลืองเหลืองคนทั้งต้นว่ะ
ใส่
โอ้เหลืองเหลืองคนเหลือง
โอ้ตายตาย
เหลืองเฮ้อเลย
แม่
โอ้คัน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  ว่าจะบอกเขาในเงินต้องเข้าแล้วพ่อลงไปมันจะเหยียบนะ โยนไป
โอเค
สามหน่วยเนี่ยใหญ่ๆพ่อพ่อเหลืองเหลืองพ่อ เห็นไหมเหลืองเหลืองเหลืองน่ะ เห็นไหม
มันจะเป็น
น่าจะกินไม่ได้หรอกมันเหลืองโพด
เป็น เป็นเหี่ยวอะไร
เหลืองจนเหี่ยวมาดูซิมเป็นยังไง กินได้ไหม
ควรไปยังเจาะเดี๋ยว
ไม่ได้เจาะ ไม่ได้เจาะเลย
ไม่เจาะเนาะ โอ้ไม่เจาะก็สวยเลย
เหลืองมาก
อันนี้เอาพอแม่
ไหน
เดี๋ยวถึงละ
ยังยังยังไม่สุกเท่าไหร่
ตัวนี้เลย บีบียังยังพืชยังพืช
อ่ะไป เดี๋ยวมากินมันหลัง
ดูพวกนี้ไหมดูพวกพวกสามรสดู
มะม่วงสามรส โอ้ยพูดอะสุกเต็มเลยพูด เต็มเลย พูดพูดพูด นั่นนั่นนั่น
แม่นบอกใส่บ่
แม่นบ้างบ้าง
ใส่ใส่
นี่ไงนี่ไงเยอะแยะนี่ไงนี่ไง
ที่เราเอาวันนี้
นี่ไงพ่อนี่
มีสู้กับมันได้
นี่ไงพ่อนี่ นี่ พ่อนี่
ครับผม
เหลืองเฮยอยู่
จนอ่ะจนจนแม่เจาะเลยแม่ คิดให้แม่คิดได้แม่
จอกเอาไปไม่เป็นไรเอาไปโยนลงหนองน้ำ
เอาเลยบ่
เอาไปปอกเอาได้อยู่ เอาไปปอกเอาไปไป พอกาฝากขึ้นมันเยอะๆจังเลยเอาไปตัด ไอ้ต้นดอกไม้เนี่ยตัดออกซะนี่ คุณพ่อเอาไม้ไปตัดเอาหน่อยเหลืองๆนะเต็มเลยนะเห็นไหม
ใส่ใส่
เหลืองๆนู่นนู่น
ใส่
นู่นไงเหลืองๆเอามีดมาสินมันออกด้วยแบบที่มันลากๆพื้นอะ ซิดซิดซิดมันออก โอ้เหลือเยอะต้อยออกซะบอก
โอ้โอ้แม่แม่นะแม่เนาะมันอันนั้นมันกาฝากมันมัน มันออกมาทางนี้มา โอ้ตาย
ต้นนี้วัดทุกหน่วยหรอวะ
มาทุกเลย
ผักสมทรายมันประโยชน์มาตัดสวนให้เนาะ
เออ
มีคนตัดให้มาแล้วนอกจากผักสมทราย
เขาโทรไปเมื่อกี้นะยังไม่ได้เปิดมือถือเลย
เออ ต้นดอกไม้อยู่นี่ตัดออกซะ
นี่ได้แบบปีละตัวเอาอย่างเงี้ย
นี่ไงเต็มเลย ต้นดอกไม้ตัดออกซะมันบ่พอสิได้พอนี่อะ เอาไปปอกเอา อันไหนมันเน่าโยนลงหนองน้ำมันจะเป็นแมลงวันเขียว
นี่
มันเป็นเชื้อแมลงวันเขียวเขาบอกแมลงวันทอง
มันจะขึ้นมา
เออ
เป็นเสี้ยนมา
พ่อสองลูกนี่พ่อนี่ พ่อนี่อะ
เหยียบเละมัน
พ่อนี่
ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ย อันนี้ปิดเอาได้อยู่นี่ต่ำๆนี่เจ้าห่อไปเนี่ย เขาโยนไปลูกหนึ่งเห็นไหม
เออเฮ้ย
นั่นน่ะ นี่ไง อ่ะ อันนี้พ่ออีกลูกหนึ่งโยนไปละ อ๋อลูกนี้ก็สุกละ ยังไม่ได้ก็ถึงหน่วยเปล่าลงไปล่ะ เอา หนึ่งสองสาม ยังไม่ได้เข้าหูเลย เออโอเคโอ้ยล่วงหมดเลยตุบตับตุบตับ กินไม่ทันร่วงหมดเลย เอาลงสองหน่วยใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยแมงจอเน่าไปเลยเอาลงเฉพาะมันน่ะนะ เห็นไหมนี่ไงสองลูกใหญ่ๆเนี่ย
ตกลงมาเมื่อกี้นี่แท้ โอ้
ตกลงเมื่อละสี่ห้าหน่วยตุ๊บตับตุ๊บตับ
แต่กระจกเสีย
นี่ไงพ่อ
อันนี้ก็เสีย
ดินมันเละๆเนี่ยเสียบ
ได้อยู่
เดี๋ยวจักหน่อยฝนตกมามันเกิดเกิดงอกขึ้น
เอาลูกอะไรแม่
นี่ไงพ่อสองลูกนี่ต่อยลงมาหมดเลย
ไหน
นี่ไงสองลูกใหญ่ๆเนี่ย นี่ไงนี่นี่
ใส่ถุงวะ อันนี้ก็อันนี้ก็เน่าแล้ว
เออเน่าปะล่ะ ดึงอีกลูกหนึ่งเรื่องหน่อย
อันนี้อันนี้เน่าแล้วอ่ะ
ขึ้นนะ ขึ้นอีก
ใช่
เน่าหน่อย
อันนี้บ่เน่าเน่าบ่
เน่าคือกัน มันมัน เน่าไปเลยวะ เบิ่งดู ข้างนึงได้อยู่บ่ ได้อยู่ไป ได้ข้างนึงอยู่ โอ้ยแมลงเขียวแมลงมัน แมลงมันทองไม่ใช่แมลงมันเขียว กินมะม่วงร่วงเต็มเลยนะ เยอะมากเยอะมากเยอะมาก แมลงมัน พ่อเดี๋ยวเดี๋ยว มันเยอะไปนี้เดี๋ยวมันตัดต้นนั้นออกเด้อ ต้นดอกไม้ที่แซมๆมันตัดออกเลยเด้อพ่อเด้อ
ที่มันกินที่มันมันเอาใส่กันวะ
ไม่ไม่ต้นดอกไม้เนี่ยก็ตัดออกซะมันเกิดใหม่ ตัดครึ่งห้าสิบเซนนะนะพ่อ
ไปก็ยังไง
มะม่วงเยอะมากๆเลยนะเอากลับยังไงนะคะนี่เอากลับยังไง โอ้คัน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  มดกัด นี่ว่าเอา มดกัดเต็มเลย ยังเหลือเยอะๆอยู่นะคะ โอ้ ไม่ไหวแล้ว กลับแล้ว ได้เต็มถังเลยค่ะเต็มถังบักใหญ่เลย เต็มถังบักใหญ่เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมเออต้นคาม แต่ก่อนเป็นสวนคามนะคะเนี่ยใบคามนะคะเนี่ยสวยสวย ใบครามนะคะเนี่ยใบคราม ใบครามนะคะคุณแม่เคยปลูกตรงนี้เคยเป็นสวนครามค่ะ ใบครามที่เราไปย้อมผ้านะคะ เกิดขึ้นมาสวยถูกฝนสวยจังเลยใบครามน่ารัก ใบครามมีชีวิตนะคะ ใบครามน่ารัก เห็นต้นสวยๆแบบนี้ เห็นต้นสวยๆแบบนี้ย้อมออกมาเป็นสีครามให้เราใส่สวยๆกันเลยนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ